นอกจากลูฟี่แล้วมีเพื่อนๆคนไหนจำลุงคนยักษ์คนนี้ได้บ้างครับ ในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ระหว่างงานเลี้ยงต้อนรับกลุ่มหมวกฟางที่เกาะเอลบัฟ ลูฟี่ดันไปสะดุดตากับคนยักษ์คนหนึ่งเข้า เลยเอ่ยปากถามไปว่า นายคือคนยักษ์ที่โดนจับในชาบอนดี้เมื่อตอนนั้นน่ะเหรอ ใช่แล้วล่ะครับ ถ้าหากใครยังจำไม่ได้แล้วก็ งั้นผมจะมาเล่าประวัติลุงคนยักษ์คนนี้คร่าวๆให้ฟังกันครับ สแตนเซนเขาเปิดตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ ห้าร้อย และอนิเมะตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มโจรสลัดนักรบยักษ์รุ่นใหม่ที่ประกอบไปด้วยสมาชิก ห้า คน ได้แก่ฮัตรูดิน โรส เกิร์ต และโกเบิร์ก ในมังงะตอนที่ แปดร้อยหกสิบหก ช่วงย้อนอดีตของบิ๊กมัม เราก็จะเห็นเกิร์ตในวัย สิบสอง ขวบที่โดนบิ๊กมัมในวัย ห้า ขวบกำลังวิ่งไล่อยู่ และฮัสรูดินในวัย สิบแปด ปีที่กำลังฝึกวิชาดาบอยู่ ส่วนด้านหลังจะเป็นเกิร์ตที่กำลังนั่งกินนมนะ ส่วนเจ้าโรสกับโกเบิร์กก็เพิ่งจะเกิดในหมู่บ้านได้ไม่นาน นั่นแหละฮะ พวกเขาทั้งหมดเกิดที่เอลบัฟแล้วเป็นเพื่อนกัน ในเวลาต่อมาสแตนเซนได้ผันตัวเองมาเป็นโจรสลัดและได้เดินทางออกจากเอลบัฟ จนมาถึง สอง ปีก่อน time skip สแตนเซนโดนแก๊งลักพาตัวที่มีชื่อว่ามังกี้คอฟฟี่มาจับตัวไปในขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่ และเกือบจะโดนขายในงานประมูลมนุษย์ที่เกาะชาบอนดี้ แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากซิลเวอร์เรลี่และกลุ่มหมวกฟาง ที่เข้าไปอาละวาดในงานประมูลมนุษย์ในครั้งนั้น ส่งผลให้สแตนเซนได้มีอิสรภาพอีกครั้ง เขาได้บอกกับซิลเวอร์เรลี่และกลุ่มหมวกฟางว่า
พูดแล้วไม่อยากจะคุย
อันนี้แซวเล่นนะครับ สแตนเซนเขาบอกไปว่า
บุญคุณครั้งนี้ต้องตอบแทนแน่ ขอบใจมากนะ
แล้วเขาก็กลับไปหาฮัสรูดินที่เอลบัฟในช่วง time skip สอง ปี พวกเขาก็ได้มาทำงานรับจ้างเป็นทหารคลาส เอส ให้กับองค์กรบาร์กี้เดลิเวอรี่ และหลังเกิดเหตุการณ์ที่เดรสโรซาทำให้กัปตันอย่างฮัสรูดินเข้าร่วมเป็นพันธมิตรของกองเรือหมวกฟาง และพวกเขาทั้งห้าจึงได้ทำการลาออกจากองค์กรบาร์กี้เดลิเวอรี่ในที่สุด สแตนเซนและพรรคพวกก็ได้ทำการกลับไปรอเจอพวกลูฟี่ที่เอลบัฟ และสแตนเซนก็ปรากฏตัวอีกครั้งในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เราก็จะได้รู้สาเหตุว่าทำไมสแตนเซนและฮัสรูดินไม่ไปช่วยพวกลูฟี่ที่เกาะเอ็กเฮด เพราะพวกเขากำลังล่ากวางมูสกวางที่มีเนื้ออร่อยที่สุดในเอลบัฟ เพื่อรอต้อนรับการมาถึงของผู้มีพระคุณอย่างลูฟี่ เพราะลูฟี่ชอบเนื้อ และล่าสุดที่สแตนเซนปรากฏตัว คือมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง กับเหตุการณ์ที่สแตนเซนและพวกโซโล ต้องรีบขึ้นไปที่โลกตะวันเพื่อช่วยเหลือเด็กๆเผ่าคนยักษ์ที่กำลังถูกลักพาตัว โดยฝีมือของเหล่าภาคีอัศวินเทพ เราจะมารอดูครับว่าสแตนเซนคนนี้จะช่วยเหลือผู้มีพระคุณอย่างกลุ่มหมวกฟางได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้บางส่วนในกลุ่มก็ถูกจับไว้เป็นตัวประกันเรียบร้อย